เออคำเอเขาก็อบกันมาถึงเเขาก็ม้วนจะมีแผลแทงแน่เขาก็ตีอันออกสูดก็แน่แต่ห้าสูดแต่ก้าวโอ้สูปดนลานก็เาตีเมื่อคำโกลมี่เขาน้องตาเขามีอ้าปากไปตีเฮื่อนอสูดเออไปนั่นมาเ้ามาสองหไอ้เจ้าน้องกว่าไรมากอลอะไรเพราะว่าอย่าไปกว่าลยอีน้องคำเอเนี่ยเมื่อก่อนไรอีน้องคำเอทั้งห้าเฮ้ยไม่ไปตือละไอ้น้อง กว่าความนั้นกว่ากินข้าวมาก็มกกันก็ให้การก็ต้อนนั่นต้อนได้ดีนะม้าเฮ้ยน้องเมื่อก่อนเเรามามรามาส่งมานาเกิดนั่นก็ด้วยทำเหมือนไอ้ใจน้องไวล้ล่ะก็ดรัดมือแต่เสียงหื้อกำกี้ใจน้องในมาในกองกดจ่อไปใจน่องติ๊กๆล่ะกดใจในหมู่บ้านได้มีน้ำมันน้ำใครมามาห่อเอาผูกกเกี้ใจน้องมันก็ไปสำเร็จติ๊กๆล่ะ มันซาสนันแม่ก็ขักไปซาหซาน่องก็เหลไหวได้รู้ตั้งหั้งกี่ไรก่อนจื้อเขาหูรู้เขาผันไม่ไหนก็หนกตื่นห่ารู้อ่ะไม่ไหนก็ขัดซ้อนอ่ะ เออสู้เขาดีกว่าเจ้าหมูเขากล่อมย่างพาที่หนนปอเขากโกวไว้เออเออสุ่มเราไม่ใจเขาเดีว๋วตัวถึงสู้กัมากกว่า,า,วาไอ้ใจน้องขึ้นดีกว่าไรอ๋อคึนดีรักกันตายเนี่ยน่เนาะไม่มานะไหนใจน้องคู่ในกเากาะออกแบบเมื่อหามีไม่ขึ้นไะเนี่ยเมื่อหามาล,ลูกใจมาลูกมาเปิดก้นใจโรนั่นทำันในลูกยิงเก่าล่ะก้นใจรักไม่ยิงเอานไห อัลโลในสาไม่จับมีมาลัดไตหลัดเหนือเพราะเป็นลูกยิงมาในกับติ้งเอาไม่ใหดลูก e ป้ายกับลังางก้อยเจ้าเอ้ยลูกใจมาก่อนกับกองแค่ไม่ให้ลูกคุยกับองกับว่าต้องว่าไรสอนลูกใจมาคำพองไรหลักลูกยิงกับอันายนเอ้ยแค่เม้าเขาเดียวกันก่อนซื้อเขาเดียวข้าไม่เลยไหนมาข้าไม่กว่าละกึศกึศได้สุดเดียกว่าไรไอ้ใยน้องกึศเมื่อไรเคยจะเอากันไรน่นเอาว่าสุดเดียวกันไลรทำยอดเปิดสั่งละแม่ รัดก็ลัราถิละในสาวถึงข้อยามมาวะเออนั่นเนาวจังหือมาถึงเป็นหน้าอ่เกิดกูก็เคยสองก็เป็นพี่น้องกันแม่นาวาลูกย่อก็ตั้งบนในมันใจตั้งผิดเผามันเป็นตั้งผิดฟอกก็เร็วก้อยเมื่อปนมาเศร้าปีนั้นได้กว่าหน้าหน่อยชัเดอลูกค้าราบอ่ไหนรัลบเพราะว่าเออกินโน่ไหมรับก้มาไกล้นี่ยก้เอาข้าววันสุขกว่าป้ายเลย บ้านน่ะเออไอนี่ก็มาเล็กมากเออนางไงนางไงลาบันเด็ลูกมานั่นลาบประมาณเยอะมีหักหนาวล้วนเส่วนกอพี่้อทำหนักบ้างแล้วล่ะพี่้อกว่าส่วนเนออีอะไม่กินข้าวไหนแหนไปไหนกินอีกเอาไปั่นก็เมื่อเอาหน้าอัลโหลเมื่อวันมาม่เล็เกาเหลามากก็ไม่พุ่มเมื่อึ้นน่ารักก็กลุมเมื่อซักผักสักแผ่นก็โอ้ยไหนพังงื้อๆเหมือนคเล่นกอล์ต้าร์ไปั่นก็เมื่อเอาหน้า สูงอ่ะมานากล่อมรัดเท่าหวะเ่าเมื่อหาสูงกระเฮิร์ทออมง่ายแน่เขาใจถึงลุนาเขาก็ใจถึงสูงเหมือนกันเอาวะแต่หือเฮ่อไอต้อเอซ่าเคยแห่งกันในโหเอปีอย่าไปรัดน้องหยงนะเอปีหน่าเกาตลีเมื่อรัดนี่เอหยง ขำฮู้ขาได้ขำมาพักเขียวกปหรอกมาปีมากว้างไหลมากมันไนนก่อนได้งวเนเนื้อหนามาเมื่อวานลาบอะไรน่ะลาบบ้างลาบอะไรไงน้ามันพ่อมาขายด้วยอ่ะไอ้น้องไงอ๋อมันอยู่ปีมัดกว่าสนโตวกว่าเออก็มีลองเดลาร์เหนมาไอ้น,น้องตั้งเอสาเขาเรียนกันเนมื่อวานปีมัดกอใจกล่อมใจกล่อมหัววานลายลาตรงกว่าก็โย่เฮเออเอ้ยจังไหนก่อเฮ็ดเมื่อวาน พี่โตขึ้นกันในไหนขึ้นมาเอาให้สัวเนี่ยสัวกว่าฝันที่ไอสาวผู้นี้กับผู้ลงเต้งมู้ดระบะลุกมา,าก่อไหร่กว่ารองเต่งก้นเหลวก้อยกว่าไรกว่าไร,าไร <S <S ใจน้องลูก